นั่งแม่นกมาแล้ว โอ้โห กินใหญ่เลย
ก็ใช่นะสิ มันกินเยอะๆ ถึงจะแข็งแรงและบินได้เหมือนหนูไง อยากแข็งแรงโตไวก็ต้องกินแต่สิ่งที่มีประโยชน์ อย่างนมผงตราหมีเนี่ย ดื่มอร่อยมีคุณค่า ตอนเท่าหนูปู่ก็ดื่มนมตราหมีนะ
กินนมตราหมีเยอะๆ แข็งแรงก็จะบินได้เหมือนนกไหมเนี่ย
นมผงตราหมีสำหรับเด็กวัยอยากรู้อยากเห็น
ทำไมผมเลือกไพลินสแควร์ล่ะครับ ก็เพราะผมตั้งใจจะทำงานที่คอนโดมิเนียมอุตสาหกรรมในเมืองทองธานีไงครับ มันทันสมัยสะดวกสบาย สะอาดสะอ้าน เป็นรูปแบบของโรงงานในอนาคตที่ยิ่งใหญ่จริงๆ แถมยังไม่ไกลจากบ้านอีกนะครับ
ไพลินสแควร์บ้าน งาน ความสะดวกสบาย ใกล้กันเพียงแค่เดินถึง
ทีนี้รถจะถูกหรือจะแพงก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะครับ
ไพลินสแควร์ในเมืองทองธานีของบางกอกแลนด์
อีกแป๊บเดียวก็จะรู้ว่าแกงจืดรสมือแม่เนี่ยรสดีจริงๆ
รสดี ยกให้เลย
จ้า
สีทองสีของโกกิ
กรอบโกกิโกกิกับน้ำได้แป้งชุบทอดที่เปลี่ยนอาหารนิ่มๆให้เป็นอาหารกรอบๆอย่างง่ายดาย
สีทองสีของโกกิ
กรอบโกกิ
อะไรกรอบโกกิ
โทรทัศน์สีทอมสันให้ภาพและเสียงสมจริง จนยากที่จะแยกความต่างได้ ทอมสันรุ่นฟิวชั่น ความสุนทรีเพื่อเทคโนโลยีวันหน้า
โชคใหญ่จากน้ำมันพืชตราแชมป์รถเลนเซอร์แชมป์รวม 3 คัน และอีก 1,530 รางวัล รวมมูลค่า 1,400,000 กว่าบาท เพียงลอกรูปลอกหรือฉลากข้างขวดขนาดใดก็ได้ ส่งมาชิงโชคที่ตู้ปนกลาง 1881 กรุงเทพหมดเขต 28 กุมภาพันธ์ศกหน้า
ถ้าการเสียวฟันสร้างปัญหาในชีวิตประจำวันของคุณ ใช้เซนโซไดน์และปรึกษาทันตแพทย์เซนโซไดน์ลดการเสียวฟันได้ และยังช่วยให้ฟันสะอาดสดใส ขอแนะนำเซนโซไดน์ F เจลใหม่ ผสมฟลูออไรด์ลดการเสียวฟัน
When somebody loves you.
The Famous Grouse Scotch Whisky ขอมอบแก้วคริสตัลเนื้อดี ให้คุณไว้ฉลองความสุขปีใหม่ โอกาสแบบนี้อย่าปล่อยให้ลอยหายไปเฉยๆ เพราะมีถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น ซาซาซานาน โซดาโพลาริส
นี่อะไร
จานเสียง
ไม่ใช่ไม่ใช่
จานบิน
ไม่ถูก
อ๋อ จานพวงผกา
ลายใหม่สวยหรูใส่ได้สารพัดขายพร้อมไทยชูรสขนาด1ปอนด์พิเศษเพียง 36 บาท ถึง 31 ธันวาคม 2535
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ไทยชูรสตราชดา
ขณะนี้รถส่วนใหญ่กำลังเลื่อนไหลออกสู่เส้นทางทิศตะวันตกในปริมาณที่มากผิดสังเกต ขอติดตามดูก่อนนะคะ ไปทางพุทธมณฑลค่ะ พวกเขาดูมีความสุขมากเลย เอ๊ะเลี้ยวเข้าพุทธมณฑลสาย 5 แล้วค่ะ ทุกคนหลั่งไหลมาที่ประภัสสรวิลล่า บรรยากาศน่าประทับใจมากค่ะ อ๋อ คนกรุงเทพหนีมลพิษมาหาอากาศบริสุทธิ์ที่ประภัสสรวิลล่าหลังพุทธมณฑลนี่เอง
ประภัสสรวิลล่าเรามีเวลาให้คุณจองไม่มากนัก
จันกระพริบจะกระพริบสายสืบอย่างพวกผมอ้ออ๋อนั่นไงเรามาสืบกันหน่อยแหมเต้นเก่งนี่เอารางวัลไปเลยอ้าวไปซะแล้วโอ้นักสืบตัวจริงก็มาแห่ฮะพวกเขารู้ตัวหรือว่าผมมาแอบสืบจะเป็นยังไงมาสืบกันต่อนะครับจากนี้ว้า เกือบไปแล้ว